ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่กิ่งก็แอบหนีมิซอนนะ มาทำหน้าค่ะ วันนี้นะแม่จะมาอัปเดตความสวยดูคนขับซะก่อน นี่ <laughs> ตอนนี้นะคะก็กำลังจะเดินทางไปที่ Real Clinic นะ ก็อยู่แถวแถวลาดพร้าวเนาะ ช่วงนี้ก็เพิ่งออกมาจากบิ๊กซีรถติดมากเลยตอนนี้ไปเดี๋ยวเรามาดูกันดีว่าที่คลินิกนะคะเขามีอะไรทำอะไรได้บ้าง แล้ววันนี้แม่กิ่งจะทำอะไรกันบ้างนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราถึงที่คลินิกแล้ว ตื่นเต้นมากเลยอะ <laughs> ไม่รู้จะทำอะไรกันหน้าบ้าง เดี๋ยวเรามาดูสภาพคลินิกกันนะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่คลินิกเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่คลินิกก็สะอาดสะอ้านมากเลยเนาะก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะมีการทำทั้งหมด 3 อย่างด้วยกัน ก็จะมีนวดหน้าแล้วก็ อะไรนะสมองลืมละ มีนวดหน้านะคะ มีฉีดใต้ตาตรงนี้นะคะ เพราะว่า มีปัญหาคือรอยคล้ำใต้ตาเห็นไหมเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็จะมีการฉีดมาเด้ด้วยนะคะ คือบำรุงผิวหน้าของเรา ตอนนี้นะคะก็มาเจอคุณหมอแล้วคุณหมอชื่ออะไรคะแนะนำตัวนิดนึง
หมอเบนซ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็วันนี้นะแม่กิ่งก็จะมาปรึกษาคุณหมอเบนนะคะ ว่าจริงๆแล้วหน้าแม่เนี่ยควรที่จะต้องสูบอะไรเข้าไปบ้างนะ เพราะว่าตอนนี้ร่างกายนะคะโทรมมากเลย ก็จากที่ดูแล้วคิดว่าจะต้องทำอะไรยังไงบ้างคะ
เดี๋ยวหมอถามก่อนนะคะ พี่กิ่งกังวลตรงไหนที่สุด
ตอนนี้เหรอก็จะเป็นใต้ตา
ใช่ ใต้ตาเนาะโอเค
ใช่ แล้วก็มีปัญหาเรื่องสิวด้วยค่ะประมาณนี้
อืม แล้วก็ปกติพี่กิ่งดูแลตัวเองยังไงคะ
ไม่ดูแลเลย <laughs> ไม่ดูแลเลยใช่
ไม่ดูแลเลย คือถ้าไม่ได้เข้ามาทำอะไรเท่าไหร่เนาะ
ไม่ค่อยทำอะไรเลยมากกว่าดีกว่า
โอเคไม่มีเวลาอะไรอย่างเงี้ยเนาะเลี้ยงแต่ลูก
ตื่น ประมาณนี้ใช่ค่ะ
ของพี่กิ่งเนี่ยเป็นคนโครงหน้าผอมโครงหน้าเล็กเล็กมากคือเหมือนโครงหน้าดาราเลยดังนั้นจะมีปัญหาเรื่องชั้นไขมันที่ฝ่อเร็วกว่าคนทั่วไป
อืม <laughs>
ที่เห็นได้ชัดเลยก็คือตรงใต้ตาพี่กิ่ง
อ๋อ
เนี่ยมันดูเป็นเหมือนเป็นร่องคล้ำๆไปแล้วเพราะ
ค่ะ อืม อืม
Okay.
ว่าชั้นไขมันมันฝ่อลงเนาะใต้ตาอันดับหนึ่งรองลงมาร่องแก้มเริ่มมานะคะแล้วก็ขมับตอบด้วย
อืม อืม อืม
ซึ่งอันเนี้ยถ้าจะแก้ให้ตรงจุดแล้วเห็นผลชัดเจนที่สุดต้องเป็นพวก HA filler
HA filler เหรอคะอ๋อตัวนี้ปลอดภัยก็คือ
ใช่ ปลอดภัยค่ะผ่านอย.ทั้งไทยแล้วก็ของพวกอเมริกาเกาหลีอะไรหมดเลย
อื
ตัวนี้ก็จะสลายได้ใน 1-2 ปีไม่ตกค้างไม่เจอผังผืดนี่หมอจะจัดเป็นตัวมาเด้คอลลาเจนให้พี่กิ่งก่อน มาเด้คอลลาเจนเนี่ยก็จะอารมณ์คล้ายๆดีท็อกผิว
อือฮึ
ทำให้ผิวพร้อมรับสารอาหาร พร้อมรับการบำรุง
อืม
แล้วก็เหมือนชะล้างสารพิษ หรืออะไรก็ตามที่แบบเราไม่ได้บำรุงเข้ามา
โอเค
มลพิษอะไรที่เจออะไรอย่างเงี้ยมาเด้คอลลาเจนเนี่ยโดยทั่วไปแนะนำให้ฉีดสัปดาห์ละครั้ง
สัปดาห์ละครั้ง
ติดต่อกันสัก 5 ครั้ง แล้วก็ค่อยเว้นห่างเป็น
อืม
2 สัปดาห์ครั้งหรือเดือนละครั้ง การเห็นผลเนี่ย
อืม
ประมาณ 50% เห็นตั้งแต่ครั้งแรกที่ฉีด
โอ
หมายถึงว่าฉีดไป้แล้วสักประมาณ 2-3 วันก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าผิวมันแบบเด้งขึ้น แต่งหน้าติดง่ายขึ้น
อืม
มันน้อยลงหรือบางคนผิวแห้งมากก็รู้สึกว่าผิวชุ่มชื้นขึ้น
อ๋อโอเคค่ะวันนี้จัดเลย
ใช่ เดี๋ยววันนี้จะจัดมาได้ให้พี่กิ่งก่อน
งั้นก็เดี๋ยวเราไปเริ่มปฏิบัติการกู้หนังหน้าของแม่กิ่งนะคะอย่าไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มที่ขั้นตอนแรกก่อนเลยนะคะ ก็จะทำการ cleansing หน้าของเราค่ะ เช็ดพวกเครื่องสำอางแล้วก็ครีมต่างๆที่เราทามาก่อนหน้านี้นะคะ มาเริ่มที่ตัวแรกก่อนเลยนะคะ นั่นก็คือการฉีดมาเด้คอลลาเจนค่ะ ทุกครั้งที่จะฉีดมาเด้คอลลาเจนนะคะ ก็จะใช้น้ำแข็งนะคะ ประคบบริเวณที่จะฉีดให้ตัวบริเวณตรงนั้นนะคะ รู้สึกว่าเย็น แล้วเวลาที่คุณหมอจะฉีดเนี่ย คุณหมอก็จะสัมผัสแล้วก็ทดสอบก่อนที่จะฉีดทุกครั้งเพื่อบรรเทาอาการเจ็บปวดให้น้อยที่สุดค่ะ มาที่ตัวต่อไปกันเลยนะคะ ก็จะเป็นการฉีดฟิลอก้าค่ะ ซึ่งฟิลอก้าเนี่ยก็คือจะฉีดบริเวณใต้ตาของเรานั่นเอง แต่ว่าทุกคนไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าฉีดเวลาใต้ตาจะเจ็บหรือเปล่า การฉีดฟิลอก้าที่นี่นะคะ ไม่เจ็บเลย คือไม่เจ็บจริงๆนะคะ เวลาที่ก่อนที่ฉีดเนี่ยก็คือจะมีพยาบาลเอาน้ำแข็งประคบก่อน แต่เวลาฉีดคุณหมอมือเบามาก มันไม่เจ็บเลยอะคือชอบแล้วก็เห็นผลทันที คือกิ่งตอนที่ฉีดเนี่ยเราก็ใช้กระจกส่องขึ้นมาดูค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าตาซ้ายกับตาขวาก่อนฉีดกับหลังฉีดเป็นยังไง คือเห็นผลแตกต่างกันอย่างชัดเจน ซึ่งทำให้เรารู้สึกว่าประทับใจมากและอยากฉีดอีกเรื่อยๆ ถ้าหากว่ามันมีการยุบมา แต่ข้อเสียของฟิลอก้านะคะ มันจะอยู่กับเราแค่เพียงแค่ 1-2 เดือนเท่านั้นนะคะ ถ้าอยากจะให้คงอยู่ถาวรเนี่ยก็อาจจะต้องใช้เป็นฟิลเลอร์แทนค่ะ มาต่อที่ตัวสุดท้ายเลยนะคะ ของวันนี้นั่นก็คือการฉีดวิตามินให้กับผิวค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นการฉีดวิตามินเข้มข้นนะคะ ก็คือเราจะได้ผิวกระจ่างใสทั้งตัวเลย ซึ่งตัวกิ่งเองเนี่ยไม่เคยได้ดูแลตัวเองสักเท่าไหร่นะคะ ก็เลยเลือกที่จะใช้วิธีนี้นะคะ ในการดูแลตัวเองด้วย ซึ่งเวลาฉีดก็คือเหมือนการฉีดเข้าน้ำเกลือเลยนะคะ แต่คุณหมอที่นี่มือเบามากไม่เจ็บเหมือนกันค่ะ ตอนนี้ก็ครบ1อาทิตย์แล้วนะคะ หลังจากที่แม่กิ่งนะคะได้ไปทำหน้าที่คลินิกนะคะ ก็ที่ Real Clinic นะคะคุณหมอเบนเนี่ยเขาก็บอกแม่ว่าคุณแม่นะคะ มีปัญหาแน่ๆเลยก็คือเรื่องใต้ตาอย่างที่คุณแม่กังวลนะคะ แล้วก็มีช่วงหน้าตรงนี้นะคะ ที่มันต่อไปเนื่องจากว่าคุณแม่เป็นคนผอมเนาะก็เลยทำให้ไขมันที่บริเวณผิวหน้าเนี่ยมันฝ่อแล้วก็ทำให้แบบว่า หน้านี่แห้ง <laughs> พูดง่ายๆมันแห้งไม่มีไขมันนะคะ ถ้าอาจจะแก้ให้แบบว่าอยู่ได้ดีแล้วก็นานเนี่ยก็คือแนะนำว่าให้เป็นฟิลเลอร์ แต่ว่าเนื่องจากฟิลเลอร์เนี่ยคุณแม่เองอยากจะลองเป็นอย่างๆก่อนนะคะ ก็เลยได้ทำแค่ ในส่วนของการดูแลผิว ซึ่งดูแลผิวเนี่ยคุณแม่ก็จะมีการฉีดนะคะมาเด้คอลลาเจนนะคะ มีการฉีดฟิลอก้าซึ่งตัวนี้คุณหมอเป็นคนฉีดให้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือการเติมวิตามินให้กับผิวนะคะ หลังจากที่ผ่านมา1อาทิตย์แล้วเนี่ยที่สัมผัสได้เลยนะ ก็คือมาเด้คอลลาเจนหลังจากที่ฉีดไปผิวหน้ามีรู้สึกว่ามันชุ่มชื้นมากขึ้นจากที่หนังหน้านี่ของแม่ก็คือแห้งแกรดกรังอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันดูมีชีวิตมากขึ้นมันฟูมากขึ้นดูแบบชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ ประทับใจอยู่เหมือนกันคือชอบอยู่เหมือนกันนะ อันนี้ก็ถือว่าผ่านเลยเพราะว่าแต่ว่าข้อเสียของการฉีดมาเด้คอลลาเจนคือมันเจ็บคือเจ็บมากยิ่งบริเวณหน้าผากของแม่นะคะ มันจะเป็นส่วนที่ เสียงโทรศัพท์ ส่วนของหน้าผากนะคะ เป็นส่วนที่มีชั้นไขมันน้อยอ่ะเข้าใจไหมแล้วมันก็พอฉีดเข้าไปเหมือนมันก็ค่อนข้างที่จะเจ็บ แต่ว่าก็เป็นความเจ็บที่ทนได้นะคะเพื่อความสวยแล้วก็ทนได้ ส่วนที่2ที่ฉีดเนี่ยก็คือฟิลอก้าซึ่งเจ้าตัวฟิลอก้านี่ก็คือเขาจะเน้นฉีดที่บริเวณใต้ตานะคะ อย่างเช่นใต้ตามีลักษณะที่คล้ำแล้วลึกลงไปเนี่ยในส่วนของแม่เนี่ยพอฉีดปุ๊บครั้งแรกที่ฉีดเลยเนี่ยเราก็จะรู้สึกได้เลยว่ามันเต่งตึงมากขึ้นหลังจากที่มันลึกลงไปนะคะ แล้วมันทำให้เราดูไม่โทรมมาก ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยแม่ไม่ค่อยกล้าออกกล้องเท่าไหร่เพราะว่ามันโทรมมากก็คือตามันลึกโบลงไปอาจจะด้วยเนื่องจากว่าแม่นะคะเป็นภูมิแพ้ ทำงานดึกด้วยบางทีนอนดึกด้วยนะคะ มันก็เป็นสะสมมาเรื่อยๆจนกระทั่งที่แบบว่าไม่ไหวแล้วนะคะ คุณหมอก็เลยฉีดฟิลอก้าให้คุณแม่นะคะ ซึ่งอันนี้ชอบมากรู้สึกว่ารู้สึกมัน fresh <laughs> รู้สึกว่าหน้ามันดีขึ้นรู้สึกว่าเนี่ยตรงใต้ตานะคะมันดูไม่โทรมนะคุณแม่ชอบมากๆเลยนะคะสุดท้ายก็คือวิตามินผิวนะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยก็คือจะทำให้ผิวของแม่นะคะ ใสมากขึ้นตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะ ตัวนี้ก็ ฉีดมาได้ประมาณสัก2ครั้งแล้วนะคะ ก็ถามว่ามันเปลี่ยนแปลงไหมก็รู้สึกว่ายังเฉยๆอยู่นะ แต่ก็ เนื่องจากคุณแม่ฉีดไม่ต่อเนื่องด้วยอย่าต้องดูครั้งหน้านะคะ ว่าฉีดไปแล้วครั้งหน้านะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นถ้าหากว่าน้องๆคนไหนหรือผู้ปกครองนะคะ อยากจะหันมาดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็อยากดูแลตัวเองไปพร้อมๆกันเลยเนี่ยก็สามารถ มาดูได้ที่ Real Clinic นะคะเดี๋ยวคุณแม่จะทิ้งรายละเอียดไว้ที่คำอธิบายของวิดีโอนะคะสำหรับวันนี้แม่กิ่งก็ขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูกันนะคะ ว่าครั้งหน้าจะเป็นยังไงเนาะอย่าลืมติดตามกันด้วยนะสำหรับวันนี้คุณแม่ขอลาไปก่อนไว้เจอกันค่ะนะคะบ๊ายบาย